สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บเมล็ด สลัด สลัดไอ้คอสกันกอใหญ่ๆอะค่ะ สลัดกรอบ ที่เราเคย แถมแม่บีไปปลูกห่างๆนะคะ แม่บี ช่องไอ้แม่บีปลูกผักอะค่ะ เราแถมไอ้เมล็ดสลัดไป สลัดพันธุ์นี้เป็นกอใหญ่มากค่ะเพื่อนๆกรอบดีมากเลย เดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ
วันนี้เราก็มาเก็บเมล็ดพันธุ์กันค่ะเพื่อนๆ เก็บเมล็ดพันธุ์ของเอสลัดค่ะ ก็จะมีช่อ แบบนี้นะคะ เนี่ยเราต้องดูข้างใน นี่ค่ะ แสดงว่าแก่จัด แบบนี้ค่ะ ค่อยๆบี้เอาทีละดอก นี้ได้มาเยอะแล้วนี่ อันนี้ต้องไปร่อนกับตาข่ายอีกที เสร็จแล้วก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ นี่ได้เยอะแล้ว เอาไว้ปลูกปีต่อไป นี่ค่ะ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ปีต่อไปค่ะเพื่อนๆ ได้มาแล้วเมล็ดสลัด เมล็ดเต่งๆเลยค่ะเพื่อนๆ บริสุทธิ์มากเลย